พวกเรานั้นเดินทางเข้าสู่ผืนป่าชายแดนตะวันตกโดยรถโฟร์วีลห้าคัน บรรทุกของใช้เวชภัณฑ์และก็เสบียงอาหารเพื่อนำไปบริจาคแจกจ่าย ให้กับชุมชนชาวกะเหรี่ยงที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล ซึ่งก็ขาดแคลนหลายสิ่งหลายอย่าง บางทีของเล็กๆน้อยๆสำหรับชาวเมืองอย่างเช่นเกลือกลับเป็นของหายาก และก็มีค่ามากสำหรับพวกเขา เพราะนอกจากจะใช้ปรุงอาหารแล้ว ยังเป็นสิ่งจำเป็นที่จะต้องใช้ในการถนอมอาหารเพราะว่าที่นั่นมันไม่มีตู้เย็นไม่มีไฟฟ้าใช้ไม่มีสิ่งที่พวกเรานั้นมีกันอยู่อย่างเหลือเฟือ การเดินทางนั้นเป็นไปด้วยความยากลำบาก แม้ว่าจะเป็นหน้าแล้งแต่รถของเรานั้นก็ต้องไต่ไปตามถนนดินแคบๆซึ่งก็เป็นทางขึ้นลงห้วยอยู่ตลอดเวลา ใช้ระยะเวลาก็หลายชั่วโมงอยู่กว่าที่จะไปถึงจุดหมาย ถ้าเป็นหน้าฝนนี้แม้จะใช้รถที่ขับเคลื่อนสี่ล้อก็ยากที่จะเข้ามาได้ โดยเฉพาะช่วงที่น้ำป่านั้นไหลบ่าลงมา เราเริ่มต้นเดินทางกันตั้งแต่ก่อนฟ้าสางจนมาถึงช่วงบ่ายถึงจะถึงที่หมาย ที่นั่นก็มีโรงเรียนของตชด.อยู่แห่งหนึ่งพวกเราเอาของมาบริจาคมอบให้กับคุณครูตชด.ช่วยกันแจกจ่ายแบ่งปันให้กับเด็กๆและก็ชาวบ้าน เรากินอาหารมื้อเที่ยงที่ล่วงเลยมาเป็นตอนบ่ายกับคุณครูที่โรงเรียน จากนั้นก็ได้เดินทางต่อเพื่อที่จะไปหาที่พักแรมในป่าตามจุดที่เพื่อนของเรานั้นบอกว่ามันสวย แต่ระยะเวลาที่คลาดเคลื่อนไปมากเพราะว่าอุปสรรคของการเดินทาง ทำให้พวกเรานั้นไม่สามารถไปถึงจุดหมายที่ต้องการได้ เราก็เลยแวะหาบริเวณซึ่งที่มีที่ราบกว้างพอที่จะกางเต็นท์นอนได้ และแน่นอนว่าจะต้องมีลำธารไหลผ่านสะดวกต่อการอาบกิน แต่มันก็ไม่มี เราจึงต้องพักแรมห่างจากแหล่งน้ำยอมเดินลงไปใช้น้ำกันไกลหน่อยก็ยอม พื้นที่แบบนี้ถ้าอยู่ใกล้น้ำเกินไปมันอาจจะเป็นอันตรายได้ง่ายจากน้ำป่าที่ไหลมาตอนไหนเราก็ไม่รู้อีกทั้งงูและก็สัตว์อันตรายต่างๆส่วนมากแล้วก็จะชอบอยู่ที่แหล่งน้ำเช่นเดียวกัน ค่ำคืนกับมิตรสหายในผืนป่าเปี่ยมไปด้วยความสนุกไม่ถึงกับเมามายอย่างไร้สติ ดึกดื่นก็ได้แยกย้ายกันเข้าเต็นท์นอน เต็นท์แต่ละหลังนั้นก็จะอยู่ไม่ห่างมากนักซึ่งผมนั้นก็จะนอนกับเพื่อนที่ชื่อว่าโอม ซึ่งก็ได้เอาเป้นั้นมาหนุนหัวก็หลับอย่างรวดเร็วด้วยความอ่อนเพลีย กำลังหลับอย่างสบายก็ต้องสะดุ้งตกใจตื่นเพราะว่ามีคนเดินชนเต็นท์ คงมีใครลุกไปปัสสาวะแล้วก็ไม่ได้ใช้ไฟฉายผมก็เลยนอนต่อ จนหลับไปวูบหนึ่ง แล้วก็ต้องตกใจตื่นอีกเพราะว่าเต็นท์นั้นก็โดนชนอีกแล้วเงี่ยหูฟังว่าเสียงเดินนั้นเดินไปทางไหนแต่มันกลับไม่ได้ยินฝีเท้าเลย จะเป็นใครก็ช่างเถอะผมนอนต่อดีกว่าด้วยความเพลีย แต่ยังไม่ทันที่จะหลับเอาอีกแล้วมีคนเดินเตะเต็นท์อีกแล้ว รอบนี้ผมทนสงสัยไม่ไหวหยิบไฟฉายมาได้ก็ออกไปนอกเต็นท์เพื่อที่จะส่องดูแต่กลับไม่เจอใครเลยบางทีอาจจะเป็นสัตว์ที่มาตะเกียกตะกายอยู่แถวนี้ก็ได้ผมส่องไฟดูจนทั่วบริเวณมันก็ไม่ได้เห็นว่ามีตัวอะไรเลยอาหารที่วางอยู่มันก็ยังอยู่ปกติดีถ้าเป็นสัตว์เข้ามาในที่พักแรมมันก็คงจะมาหาอาหารกินแต่นี่ไม่เลย ผมเก็บความสงสัยนี้เอาไว้คนเดียว ก่อนที่จะกลับเข้าไปนอนอีกครั้ง ผมก็ได้เดินไปปัสสาวะแต่ก็ยังส่องไฟดูตามต้นไม้เผื่อว่ามีพวกชะมดอีเห็นมาหลบอยู่แต่มันก็ไม่ได้มีอะไร ถ้ามีสัตว์พวกนี้เวลาเราส่องไฟแม้ไม่เห็นตัวแต่จะเห็นประกายตามันจะสะท้อนแสงไฟได้แบบชัดเจนและก็ง่ายมากผมกลับเข้ามานอนในเต็นท์ ดูเวลาตอนนี้มันก็เกือบจะตีสามแล้ว ผมนอนคิดว่าถ้ามีคนเดินชนอีกก็น่าแปลกมากเพราะตรงที่ผมนอนถ้ามีคนเดินผ่านก็แค่สองเต็นท์ที่อยู่ใกล้ๆ เต็นท์อื่นๆจะอยู่อีกด้านหนึ่งซึ่งเขาไม่จำเป็นที่จะต้องเดินผ่านเต็นท์ของผมเลยก็ว่าได้ไม่ว่าจะไปปัสสาวะไปกินน้ำหรือว่าเดินไปที่รถผมก็จัดความคิดฟุ้งซ่านนี้ออกจากหัวแล้วก็หลับไป หลับไปนานแค่ไหนก็ไม่รู้จู่ๆก็ได้ยินเสียงดังซู่ๆซึ่งเสียงนั้นก็ดังอยู่นอกเต็นท์เหมือนกับพายุฝนจะมาผมสะดุ้งพรวดรีบเปิดเต็นท์คลานออกไปดูตาฝนกระหน่ำมาเละแน่นอน แต่เมื่อโผล่ออกไปข้างนอกกลับไม่มีเค้าเลยว่าจะมีพายุเข้ามา มีแค่ลมพัดแต่ก็ไม่ได้แรงมาก พี่ทศกับพี่แบงค์ที่อยู่เต็นท์ใกล้ๆกันก็โผล่หน้าออกมาดู ถามว่าเสียงเมื่อสักครู่นั้นได้ยินแบบเดียวกันหรือไม่ ต่างคนก็ต่างงงเสียงดังแบบนั้นแต่ตอนนี้กลับไม่มีวี่แววของลมเลย พี่ทศบอกว่าให้ลองฟังเสียงน้ำในลำธารสิมีน้ำป่าหรือเปล่า บางทีฝนมันอาจจะตกที่ต้นน้ำไกลๆ ก็อาจจะทำให้มีน้ำป่าไหลบ่าลงมาโดยที่เรานั้นไม่รู้เลยว่ามีฝนตกแต่เมื่อตั้งใจฟังเสียงน้ำในลำธารมันก็ยังดังเบามากๆแบบปกติ ตรงนี้เป็นแก่งเล็กๆเสียงน้ำซัดลงแก่งดังพอได้ยินฟังเสียงกันอยู่ไม่นานไม่ได้มีเสียงดังกล่าวอีกพวกเราก็เลยถอยหลังกลับเข้าไปนอนในที่พักของตัวเอง คราวนี้ตาสว่างนอนไม่หลับใจคิดไปต่างๆนานา ตอนนั้นไม่คิดเรื่องลี้ลับผีสางอะไรเลยกลัวแต่ว่าสัตว์ร้ายกับภัยของธรรมชาติ เสือไม่น่าจะกลัวเท่าไหร่เพราะมันไม่ค่อยยุ่งกับคนแต่หมีนี่สิอาจจะได้กลิ่นของอาหารแล้วก็เดินมาหาของกินก็เป็นไปได้ เจอคนเข้ามันอาจจะถลกหนังหัวหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ พายุฝนกับน้ำป่านั้นก็น่ากลัวมากถ้าว่าฝนตกหนักๆการเดินทางนั้นจะยากลำบากยิ่งนัก ถนนที่เดินทางกันอยู่แบบปกติก็คงจะเละเทะต้องลุยกันแบบตาเหลือกกันเลยทีเดียวและถ้ามีน้ำป่า ก็ยิ่งน่ากลัวกว่าอะไรทั้งหมดตามที่ผ่านมาเราสังเกตเห็นระดับน้ำป่าที่เคยท่วมสูง โดยดูจากเศษกิ่งไม้ใบไม้ที่ถูกน้ำซัดมา ซึ่งมันก็จะติดค้างอยู่ตามขอบไม้ต่างๆบางแห่งเห็นระดับน้ำในห้วยนั้นอยู่เพียงแค่ตาตุ่มแต่ดูร่องรอยของเศษกิ่งไม้ที่น้ำป่าซัดมาที่ค้างอยู่บนต้นในระดับสูงนั้นมันก็สูงเอาการ สู้เสียงฝนลมพายุพัดมาอย่างดังเต็นท์นั้นถึงกับกระเพื่อม เฮ้ยฝนตก ผมเขย่าตัวโอมเรียกมันให้ตื่นเต็นท์ของเรานั้นราคาถูกกันน้ำไม่ได้เลย ถ้าฝนตกหนักๆเรานอนแช่น้ำแน่นอนเราต้องรีบขนของหนีไปหลบอยู่ในรถก่อน ผมรีบรูดซิปออกมาข้างนอกทันทีแต่ผมก็ต้องเจอกับสิ่งที่ไม่น่าเชื่อข้างนอกนั้นเงียบสนิทไม่มีแม้เสียงของลมพายุไม่มีฝนด้วย ผมเอาไฟฉายนั้นส่องไปที่พื้นที่แห้งผากหันไปมองที่เต็นท์ของพี่ทศและก็พี่แบงค์พี่ทั้งสองก็โผล่หน้าออกมาแบบงงๆเช่นเดียวกัน นาวอนที่อยู่อีกเต็นท์หนึ่งก็กำลังกวาดไฟฉายไปมาเสียงแกรำพึงว่าอะไรกันนักหนาวะเต็นท์อีกกลุ่มที่อยู่ห่างกันออกไปก็มีทั้งแสงไฟและก็เสียงคุยกันแบบงึมงำ ผมไม่ได้ละเมอคิดไปเองพวกเราคุยกันว่ามันคือเสียงอะไรกันแน่แต่แน่นอนว่าเราหาคำตอบไม่ได้เลย โอมนั้นก็งัวเงียบ่นว่าจะปลุกทำไมแล้วก็มุดหัวกลับไปนอนที่เดิม สักพักคนอื่นๆก็เริ่มมุดหัวกลับเข้าไปนอนผมกับพี่ทศนั้นยังคุยกันอยู่แบบเบาๆชั่วประเดี๋ยวน้าวอนที่เดินออกไปปัสสาวะก็ร้องโวยวายออกมาจากในป่าเสียงแกวิ่งย่ำใบไม้แห้งดังมากมาพร้อมกับเสียงกิ่งไม้ที่แกนั้นวิ่งชน พอแกร้องว่าผีหลอกเว้ยผีหลอกเว้ยพวกเรานั้นถึงกับขนลุกขนเกลียวกันเลยทีเดียว แกกระโดดเข้ามากลางวงบอกว่าเจอผีกะเหรี่ยงยืนอยู่ในป่าตัวนั้นผอมมีแต่หนังหุ้มกระดูกหน้าตานั้นน่ากลัวที่สุด น้าวอนนั้นแกไม่ค่อยพูดล้อเล่นเราเชื่อแกว่าแกนั้นไม่ได้โกหกหน้าของแกนั้นก็ซีดปากสั่นผมไปจับแขนแบบว่าเย็นเฉียบมากเลย แกไปเอาเหล้าที่วางเหลือไว้ตั้งแต่ตอนค่ำมากระดกพรวดเดียว เสียงแกโวยวายก็ทำให้ทุกคนนั้นมารวมตัวกันทั้งหมด คืนนั้นเราเลิกนอนกันเลยทีเดียวมานั่งสุมไฟกินกาแฟกันน้าวอนบอกว่าตอนที่เดินไปปัสสาวะแล้วก็เสร็จกำลังที่จะเดินกลับก็รู้สึกแปลกก็เลยส่องไฟฉายเข้าไปในป่า เจอผีกะเหรี่ยงตัวผอมๆยืนอยู่หน้าตาก็เหมือนกับมีแต่หนังดำๆหุ้มกะโหลก ตานั้นลึกมองไม่เห็นลูกตา สภาพนั้นก็ไม่ใช่คนแน่นอน แกเลยวิ่งกลับมาเลย ไฟฉายนั้นก็กระเด็นหายไปตอนไหนก็ยังไม่รู้ รุ่งเช้าพวกเราก็เดินไปหาไฟฉายของนวร เห็นลักษณะดินตรงจุดหนึ่งยุบลงไปเหมือนกับแอ่งตื้นๆขนาดพอๆกับตัวคน ไม่ผิดแน่แล้ว นี่ต้องเป็นหลุมศพเก่า ที่เนื้อหนังนั้นสิ้นสภาพ และหน้าดินยุบแน่นลงไปแล้ว เราคงจะมารบกวนเขาตอนที่เขานอน เขาก็เลยออกมาก่อกวนไม่ให้เราได้นอนบ้าง พวกเราได้แต่ขอขมาแล้วก็รีบจากตรงนั้นไปในวันรุ่งเช้าในทันที